อันนี้นะครับทุกคนเป็นสนูนะครับ สนูว่าวเล็กนะครับนะทำหรือยัง
โครงเลยครับ
ทำหรือยัง
ทำแล้ว
ทำแล้วอ่ะ มันจะเพราะหรือเปล่าเนี่ย
ขอครับ
ฮะ
เอาขอ
มันจะเสียงดีไหม
เสียงดีครับ
เสียงดีเอาลอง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  สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์นะครับแล้วก็ใครไม่รู้นะครับ ชื่ออะไรครับ
อันนี้ก็
วันนี้มาทำอะไรครับ
หมุนธนูไหมครับ
อะไร
หมุนธนูครับ
สนูอะไร
ธนูอะไรก็ไม่รู้ครับ
เอาสนูอะไรก็ไม่รู้
สนูว่าวครับ
สนูว่าว ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ธนูไหมครับ
ฮะอันนี้ทำมาจากอะไรครับเนี่ย
พลาสติกครับ
พลาสติกทำเอง
ไม่ใช่ครับผมหามา
เอาหามา สรุปหามาหรือว่าใครทำให้
พี่แม็กพี่แม็กครับ
โอ้โหพี่แม็กมันมันตอนทำไมตอนแรกบอกว่าหามาวะ ฮะ
ก็หามาไง
ก็หามา
หามาอยู่คือบ้านตรงนู้นนะครับ
ใส่ใส่ใส่
นู้นบ้านลูกครีมครับ
โอ้ยก็ขี่คุยแท้ อันอันนี้เราจะเอาไปใส่ว่าวอะไรเนี่ยมึงทำใส่ว่าวอะไร
ว่าวสองห้องครับ
ว่าวสองห้อง แล้วว่าวสองห้องนี่ทำหรือยัง
ทำยังครับทำแล้วครับ
อืม เอา สรุปสรุปยังหรือว่ายังยังไม่ทำหรือว่าทำแล้ว
ทำแล้ว
ทำแล้ว
นี่ชมเลยครับ
เดี๋ยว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 มาดูก่อนมาดูก่อนให้ท่านผู้ชมดูชัดๆเลย เออ อันนี้นะครับทุกคนเป็นสนูนะครับ สนูว่าวเล็กนะครับน้องนิวบอกว่าเป็นของว่าวสองห้องนะครับ เฮ้ยสองห้องนี้มีโครงว่าวหรือยังนะทำหรือยัง
โครงเลยครับ
ทำหรือยัง
ทำแล้ว
ทำแล้วอ่ะ มันจะเพราะหรือเปล่าเนี่ย
ขอครับ
ฮะ
เอาขอ
มันจะเสียงดีไหม
เสียงดีครับ
เสียงดีเอาลอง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  <laughs> เอาแกงค่อยๆแกงค่อยๆค่อยๆเออค่อยๆ <laughs> คือคือเป็นวันตอมยังตอมขี่วะ <laughs> เสียง คือเหรอ แกงดีๆแกงดีๆเอาไหมเอาไหม เอาดีๆมวนๆเห็นจังไหนมันมวนน่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับมันมันกี่เซนเนี่ยรู้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เอาแล้วว่าวกี่เซนล่ะ
อืม
ฮะ ว่าวกี่เซน
สิบเซนครับ
มึงวัดหรือยังเนี่ย
ยังครับ
ทีหลังเนี่ยถือถือเราเดินเข้าวัดนะมันจะได้วัดเลย โอเคนะ
ร้อยกิโลเมตรหรือเปล่าไม่ใช่เขาวัด
เออ
ไป
ก็เขาวัดละโอเคครับครับ <laughs> เอาไม่เอาไม่โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับ
กดไลค์ด้วยนะครับ
อ่าไม่กดติดตามเหรอ
กดครับ
กดยัง
กดติดตามจากใครๆอันนี้ด้วยนะครับ
เอา
เจอกันคลิปหน้า